ตูนเป็นไรอ่ะ
ฉันเกิดมาเป็นไก่
วันนี้ตูซูนคูซิกดูฮุนปูนมาแอบแซบรอบดึกกันที่โชริวราเมนบรรยากาศร้านนะจ๊ะเล็กๆน่ารักน่ารักทีเด็ดของที่นี่คือเขามีไข่ต้มที่ทานได้ฟรีไม่อั้นคุณจะกิน100 ฟองก็ได้แต่ถ้ากินไม่หมดนะเขาปรับลูกละ10 บาทไม่รู้พี่คนนี้เขาหิวมาจากไหนนะมาถึงก็ซัดไข่ต้มก่อนเลย1 ฟองเราสามารถสแกนสั่งอาหารได้เลยหรือใครอยากจะจัดเป็นเซ็ตเขาก็มีถ้าใครอยากคุ้มๆนะแนะนำให้มาหลังเที่ยงคืนถึงตี 3
เพราะจะได้โปรโมชั่นซื้อ1แถม1ไปเลยเมนูก็ตามนี้เลย
แต่วันนี้เรามาประมาณ4 ทุ่มแล้วก็จัดเป็นหมาล่าราเมงเนื้อย่างบอกเลยว่าโคตรน่ากินหมาล่ากับเนื้อย่างคือหอมพุด
เส้นมีความเหนียวนุ่มกำลังดีกินคู่กับหมูทงคัตสึที่เรา add เพิ่มมาบอกเลยว่าฟินจริงๆเราอยากลองซูเส้นแบบคนญี่ปุ่นดูแต่พอทำออกมาแล้ว
มึงใครเนี่ยคายกูออกมานะ ไม่เหมือนซูเส้นนะเหมือนซูดอะไรบางอย่างเอ๊ะท่ากับเสียงมันคุ้นๆหรือจะเป็นข้าวหน้าเนื้อเขาก็มีเอาจริงๆนะเมนูที่นี่เขามีให้เลือกเยอะลืมบอกว่าร้านนี้รับเฉพาะเงินโอนไม่รับเงินสดจริงๆเขามีหลายสาขานะแต่วันนี้เราอยู่กันที่สาขารัชดาร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงตี 4:30ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีรัชดาเลยอยู่ในปั๊มซัสโก้ที่จอดรถค่อนข้างมีจำกัดนะแนะนำจอดที่เดอะสตรีทรัชดาหรือบิ๊กซีก็ได้นะขอตัวไปแอบแซบก่อนนะ bye